ยั้งาาอได้อันเข้าไปก็พอครับอได้ใช่ละบ้าละไอ้ไรละให้เอาห้เรื่องยั้งก็คือว่าไปน้องกันยุบบ้านเลาวใช่ละเพราก็เเข้าใจน้อเขาเนามาเมื่อก่อนบ้นบ้านมิเตวาหายขัใส่กันจะควบกิดเหตหจควบกินเุแลก็อะว่าคู่่ายูน้กันดีๆยู่ว่ายูนกันดีๆอยู่เนาะวันนี้นะคือ ข้าวู้ยจุดประสงค์ของทั้งเพิ่นนคืออยากให้ท like ั้งภรรย่ทั้งนี้ไปขั้นาไปนไปคือทั้งชุดเจ้าได้ไปน้นเป็นบอลี่ขั้นวัตลูกลา้ไปสุก็กไปตอนนี้เราจะให้ไปเราเอาอยเอาการจะตั้งไปคนเราเสีไปได้สุบูรสุอไม่ได้แต่งกันไ่ไอได้แตงมใหญ่ไปไม่ได้ไปไ่ได้ต้องมียี่มีคอเขาจะไปน้ำอันสมุคือเขาไปน่าจะไปได้ทานา ทำทางคารีบานคุณแนมหาลรร้วพอกับบมท่านมากเถอะเนาะเนาะวันนี้ก็ไ้ออกไปเวียวข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อว่าสิไปบ้านบึงหัวหนาไปอ่าไปบุญไปอ่าโมบุญเรือไปตั้งองบุญบ่มืน่นไปเทพเจ้าเข่านี่แหละปูพเพื่อน คือว่าแล้วบอตาเอาเอาคลิปลงไปนะมันติดติดแดงพี่น้องเนาะเพิ่นผูให้เพิ่นผู้ใหลงเพราะว่าพุดคุมเด้มีการพุดคุมมีอย่างแบบเอาซุเอาย่างลงไปทีาะอ่าโอเฮงขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าค่อยไปคอยมาเด้อเนาะนะสบายดีเด้อทางนี้อ่าแมนแมนอ่าเบา เบาเวียดเพิ่นก็ถามอยู่ไปเรียกบ๊อบบ่บ่มาบุญมาฉันน้องมาดิเมื่อกี้ว่ามาแต่เศร้าเลยไปเวนเวนน่องน้องน่องแดงเมื่อนน่องแต่เพราะว่าเพื่อนน้องแต่กับแกนทางนั่นแหละเพื่องเลยอ่ะังไงทางบ่อใต้กับพ่อขาบพักไายสบายดีน้องเพื่องเนาะแลนนี้กับคนตุกเง้ยเลยฝนเหมือนมือเดี๋ยวจะโทษถามเพิ่งน้องเราโยเพี่น้องเพราะว่าเพิ่นกะโทษโยจำไม่ยันมีเวลาเข้ามาในเดิม กเพอได้พอได้ว่าพอมีผู้ปรึกษาใส่กะอ่าคุณน้องเพื่อนแบบเป็นคนสาธารณนะเนาะสำสาธารณนะแลเพราะว่ามีการเรือรุ่งเรือนั่นกันหลายคนรู้จักทีนะวันนี้มีเรื่องมีเล่าก,กันกับลูกกับผัว่ะเลยกับพ่อมียูทูบเบอร์เนะี่ยถ่ายลงแล้วก็ให้พวกเราคุยไงผมเอ่พี่พพน้อง กีตัดสินว่าเผื่อพิสไปถือกีหนะเพื่อว่าต่างคนทางถ่ายคือบอมันังถ่ายนำกันโหลดมียังกับเบากันตัวหนาเอาอ่าป๋าโบอยากยอมมานี่แล้วคืออันคือทั้งน้องเตะกับโบอยากเมื่อได้ป่ะนี่บัดนี้ท่างผู้ใหญ่ทั้งน้องเตกะอ่าต้องมีหีมีคลองต้องได้คอทุกคนและเราจะยอมให้หลานละเมือหาผู้ชายไปนีคงยังไม่ทันได้คอได้เตะยังเล่าเป็นพายเชียเปลียบเนาะคงบัด บัดพิษกันบัดอยากได้มูอยากได้ง้วนน้องแต่ใช่นะใายแทนที่ผู้ยิงแล้วเห็นขีดได้น,นี่บาด,ดได้น้ำผู้ญิงเนะห็นนะหัวเราเ้วยว่าหอวต้องขอจะก่อนได้บาดยังหาเมื่อใช่นะอ่าถ้าขอแล้วเราต้องมาเ่้าตัวเรื่องที่น้องแต่ไปวันนี้อ่าอ่าแต่ว่าเจ้าไป<ด>ตามขั้น<ด><อ>ตอนได<อ>้ละเขาอ่อาอคือคือคือ,คอ,คอชุมเจ้าเป็นผู้ใหญ่ในบ้านสมมติว่าอยู่กันผัวงัวเมียกล้วยชื่อนี้ปะห่างกันนี่ชื่อเสียบอก เนาะบุรีเสียเอาอะป้องภัยชายก็ยังบุรีแดงเนาะยั็งบปขอเอ็งไปเดงอ่แบบคือฝ่ายยิงนี่อธมุดีว่าไปดินแสพพันเบาหรือตักะเขาเนี่ยบุรีมีหิดมีโคงนะมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาาซะลูกกบดันมีอีกบ้านนี้นะบุรีแดงได้แดงอ๋อขออย่างนี้ถ้าคนว่าเรื่องหิดได้ละบุรีว่าเรื่องว่าเออใจเคยอันหักแพงกันเลยเหตุการณ์เสียใจน่นนี่นะมันบ่มีสิทธิ์ไหมคนคนว่า นี่จากที่ถามผู้ใหญ่เกินในบ้านในอย่างเกินกบบารวานั่นนั่นโยกีน้ำมันเพราะว่าคือถ้าว่าพาเชียเปียบเลยพายยิงไปแล้วเชียเปียบเอ้าผมใชยเนาะชายมันอยู่น้ำกับใบแดงใบคอที่นะฮะแต่ถามว่าเออความหักแพงนี่นความขี้ขอยคือทีเอฟซีโจมตีตนนัวนี้คือวอาเรื่องคือน้องแต้นับไปอันมีหัวบอลไปม,มีหัวบาวเนาะคนบริเวณวอลเล่องท่ามหิด้นหลังว่ดตัวชิมาเป็นอันอยู่ลำการหนี่มีหิดมีคลองเป็นเรื่องมากเพราะจากอัน แบบไม่ใส่โทษแล้วเพลเลศต้องเอาหินมาว่าก้อนจริงจิมาว่าเรื่องว่ามีอันผู้เบลไม่ได้แบบนี้ฮะนะเอาเราพอมาตากได้เบิ่งอยู่ในในช่องบอจิตยสินะเอฟทีเอฟซีพื้นถามว่าตะกี้คือว่าวเรื่องฮีเรื่องคล้องเงีนบ่อ่าบเดี๋ยวนี้เป็นยังคืออยากว่าเรื่องฮีเรื่องคล้องว่าเรื่องกระดุมกระดอง,อเ,อง,องเ,เหมืนอนเปล่อ่าย้อนตะกี้นั่นน้องไล่อ่านเบ่ได้เคยไปอ่าแตงเนาะเราได้เคยไปแตงไปแปลงแบบนี้บัดพอมีเรื่องเมื่อวานนี่ น้องเตะเช็จมาว่าทางเม่น้องไล่นั่นถ้าอยากได้งวัวน้องอยากได้งวัวอยากได้หมูน้ำน้องเตะอ่าห้อยแบนี้น่องเตะแล้วก็มีรัาผูใหญ่มีพี่มนนีน้องคือกันอ่าผนก็อยากให้แตงให้แปลงทั้งนี้ก่อนนะแบัอย่างนี้นะคือน้องเตะนี่พิษแท้จะว่าไปมีหูเบาแพ้วพิษตัวนี้เอาแต่ว่าถ้าอยากได้งวัวอยากได้อย่างน้ำน้องเตะนี่<ป>มันม,มันอื้ถือทางปูใหญ่อยากไม้อ่ะต้องเอาตัวถีบมาเว่าจึงชิมไม่ได้อ่าอ่า อันนี้แหละบัดบันนี้ก็เลยว่าเออเราก็ต้องเอาฮีดเอาคลองมาเาว้าเนาะเพราะว่ามีอ่าเพราะว่ามันต้องได้แตงได้แปงเฉียนะเออว่าเอฟเอฟซีน่นะนก,นก็บ,บางคนเพิ่งกระโจมตีทั้งน้องแต่บางคนเพิ่งกระโจมตีทั้งน้องไล่ว่าเออใจห้อนนู่นนี่นั่นนี่นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็บอกบอกพ่อมพูดเพียงพี่ว่าตาเนาว่าถ้าฟังความมดสองคนก่อนว่าเฮายัางบ่ไดฟฟังความทางพาย พราะว่าคือน้องไรกับโบตี้แล้วเนาะเห็นลูกเห็นเมียไปแบบชันบัดไปกินเหล้าเมนยูว่าโบชันแต่งทันคอแต่กะอยู่นํากันมาแล้วลูกเมียเนาะกับอึ้งวงกับเป็นคนธรรมดากับโบมี่เคยได้ยินมาแถวกระบวยาอะไรผัวมาแล้วบัดเมียบัดไปกินเหล้ากินเบียร์ก็ผู้บ่าวัดทายฮูกลงไปบัดเฮงเขียนเลยว่าฮูดว่าเฮ้งแบบชันเนาะโอ้ยบบชูนบัดโม่้ออ่าตัวนี้ก็ถึกอ่าคือน้องไล่ว่าแล้วมันมันก็ วามที่เคยเชื่อใจกันมันกับบอยักเชื่อเนาะบัดคือตัวโอ้เนะาะเฉพาะลมา,ลาเสรเออ,เอ,อยังไม่ออกมาใช่ปะ่ะ <c oughs> เออนี่นี่แหละอยู่บ้านแค้ทางเวแก้งกับบอนี่นา่าชายเออออออน่าชายเออเออเ,เออ,เอ,อ,เอ,อ,เอ,อรงังสีเครื่องนัดกันเพราะว่า คือมาว่าเรื่องฮีตเรื่องคล้องนั่นคือแต่ก่อนจุ่มชุมคุ้มข่าวเจ้าเรเคยขอบรเคยแต่งกันเนาะพี่น้องเนาะตันนี้ผู้ใหญ่เพิ่นก็นต้องได้วเว้าเพราะว่าถามบอเว้า,ามันก็นคือง่ายเกินไปทางผู้หญิงนะว่าง,ง่ายคือว่าเล่นน้ำผู้เฒ่าเล่นน้ำผู้ชายนี่นะแกมีฮีตมีรื่องคือนตาอ้าเนาะแมนแล้วตอนบบพิทกันตอนบบพิทตอนอตนบพิทตอนโบไห่กันอะไรมันง่ายแต่ก็แมนอยู่ว่าเออผู้ใหญ่เพิ่งชอยมาตั้งหลายปีเลย ซอยกับจิงเพิ่นกับซอยเห็ดเฮือนเพิ่นกับซอยนู่นนี่นั่นแต่ว่าเพิ่นบม่ได้ซอยพูดดุมขดองอปัวแปลงเรื่องหีเรื่องคลองเนาะบัดน,นี้พวกเักผู้ใหญ่ทางบ้านทางเมืองเพิน่นเพิ่นก็ต้องเเว่ที่นะเรื่องหีเรื่องคลองเนาะว่าเห็นเอฟซีเพิ่นก็บ,บางคนเพิ่นก็เข้าใจนี่บางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจนํากับบุติเพินน่นพี่น้องเนาะคือโป๊ตานี่บ่ได้ว่าโทษน้องไร่บร่ได้ว่าโทษน้องแต่พี่นอ้องเห็เนาะถ้าแต่ฉลุบเปงว่ามันสิเป็นจังไดรที่นะ ว่าในใจก็อยากให้พระเจ้าคืนดีกันนะน้องน้องไล่นี่ถามว่าดีบ่ดีได้สำหรับว่าตาดุมันหงันหาเรื่องน้องเรื่องนุ่งเรื่องลูกเรื่องเมียดุน้องไล่ถามน้องเก่งเราเป็นอะไรเพราะว่าเวนี่ยังยังยังผู้ชงชิมีผู้ใดเข้าหาน้องเราดอกเขากาก้ากับช่วงแรงแรงอะไรพันวัชิได้เบรกเนาะพันวชิได้เวรกชิเวรกอยู่พี่นี้อะบ่ไกลเราพี่น้องเลื้อยบ้านแถวซุปไปมันต้องมาเหงา เราทั้งๆคนคนตโกพอจกถามน้องแต๋น้องแต๋เพื่อนกลับเมื่อเพื่อนม่านุ่นฉันแล้วก็เรื่ออย่างไแล้วก็เว้ากันเรียบร้อยแล้วก็เรลือฮีเรื่องกองทีนะพอถ่าเอาน้ำน้องแต๋น้ำงัวน้ำมอน้ำเล่านี่กระชักกระช้าเอามาจะใช้คือเบิ้งว่าตอนอยู่น่วมกันก็ยังมีอ่านะพี่น้องเนาะ้องน้องเปิดเฉลามาจะใช้กระดองนั้นกระดองนั้นชักกร้านก็น้องเพื่อนว่าตอน ในคลิปนะเนเคยเว่าอยู่หกลาดพุตตอดประมาณนี้แล้วก็มีหมูมีอย่าง,น,น,างนี้ใช้ฝนตกใช่นหมเรามาับตูดๆเลยจกแล้วขนาดนี้ยังตกนะบ้านบริกกลกัน,ปนไปได้กับพายูนะะี่ ่าเพราะว่าอายาเราก็บ่ได้ฮู้เรื่องฮู้ราวนําดอกพี่น้องเนาะเราก็ถึกตัวคือกันแต่ว่าคือน้องแตตัวลคือเราเว้าได้บ่น้องแตนะว่าสิไปหาหมู่ผู้หญิงบ่ได้ไปไปนําผู้ชายมันเอากนะไปหา้ชายแล้วก็บ่จักแล้ล่ะบัอยาเราบัขียนาบ่ได้เปิดซะบ่ปิดอันน้ํานลงผู้นึงขียผู้นึงรถก็บ่ฮู้เนาะ บ้น้องบ้น้องแดงบ้าเอากวกงได้น้องแดงอะไรใดเออเดี๋ยวตุ้ยชินเอาล่ได้เยอะมีแต่มีมีมีแต่เรื่องนะช่วงนี้วะทั้งเรื่องอาอยากป้าทั้งเรื่องอาดีทั้งเรื่องบูดีแบบนี้ว่าเอ้าผู้อยากเอาก็เอาผู้อยากป้าก็ป้า้องพุงกับแสงทวนตอนกระดองก็าลองพุงกันนีแต่บูดีเอาลูกกับเมียผู้มีแล้วกั อ่ะกย่างบ้นเราบ้านปูปูนีก็อย่างนี้วัน <c oughs> น,วนี้เอ่อบนโต๊ะปล๋ย,ยี๋ยววันนี้กินเศียรตัวทับอังกฤษสีอ๋ออยู่ตัวเฮือนเก่าวันเ้าเคยเข้าไปอยู่ทางพี่หรอนี่นะชอยอันตัวเฮือนเก่าคนกระทบน,น้อยๆเฮือนเฮือนหลังนั่นทางบอด้าเองก็เคยรับเป็นฟันปูนกับปูใหญ่ฝนอยู่หรอกเปลี่ยนทางกระซีนะเปลี่ยนทางกระซีก็เปลี่ยนทางน้ำ เป็นหลังเก่านะพูดตัวหลังใหม่นะครับบอกบอกคอยมีนะนาะพี่น้องเนาะพี่แต่ซอยเป็นหนึ่นักกินนักชมประสานคือเรื่องรถไถรถไถนี่ก็ซัมปะกันนาลีอาญาเราหยุกให้น้องตุ๊กอันนี้จะพูดของเรานะครับบอกเดียวกัันกบผู้ใหญ่ได้หรอตัวเราซื้อให้ชันลับของเรานะแล้วก็แพทย์ูุราเซลเป็นใดเป็นอยังกัน แล้ซอยลงตุกล่ะอ่าต้องต้องให้ต้องตุกอ่าอ่าวอะไก็ทุกอย่างสําหรับของอายานั่นเราซอยให้นางตุกล่เราซอยผู้อื่นนะผู้เือนผู้ซานนี่ว่าขอให้เตียนี้มื้อนี้ยังบ่เห็นไปเข้าไปเพราะคลิปแต่เมื่อวานนี่บ่ดีครับบ่กินลงแม่นแล้วนี่ยังเะ ก็แม่นแล้วว่าอันนี้มันยังเศร้าอย่พายามไปฝนเปรมตกเลยนะคือคือคลิปไล่ชุดนี้นั้นบอกชีพเขาไปถามนั่นทั้งป่าเรากับพี่สาวป่าที่ป่าบอกคนอ่านในเม่นนี่ก็ยังบ่ได้ฝนเหมืกนคนมีนิดเนี่ยชั้ญยานโมงสัญญยานโมงฝนตกเนี่มันประยัด อยู่บ่ได้าย็นบดทิศอยู่พี่น,อนอ้อง<อ>เาอนาะทีนี้เย็นบ่ได้เพราะียกจากกันงานศพบรรเทาน้าบ้านแล้วก็มาเฮ็ดบุญน้ำปูทางนี้แล้วก็บัดอีก่องมือในกาชิตั้งกองบุญให้พูนอะไรตัวอื่นนี่แต่โมไม่เวียกใช้กาเชแลนขึ้นไปชมผ้าชาวจอย <laughs> แม่นข่อยขอย่ขอยยังคาใจน้ำฟันผ้าชาวจอยเอามาลายมือแล้วยังไปโทรบอกคนนี้ได้ว่ายังอยากเวียกทางนี้บริเลนขึ้นไปอ่ะไปทันไปดู บอกแล้วว่าคอยยืมพันกระดูกเนี่เอามาเหตุอะไรที่ยืมตัดกกอันอันนั้นให้น้องมินนี่มาป้าเอาป้าน้องแต่ฝากถึงพ่อเท่าอ่าพ่อเท่าไม่ใส่อ่ามันเอาไปพ่อแม่เนาะก่องเป็นพ่อฮะพี่น้องปองปลายด่วนๆเอาเอาเงินเงินเงินก่อน เออตอนนี้มายูเรื่องน้าสาวเออมูเือนพีน้องอเอมาเือพี่น้อกนสาเตุกนเนาะมันอา้าพีกกัะววเาไปกันเรื่องยั้งบาอ่าได้อัเขาไปกบพอครับอ่าได้น่ละบ้าละไอไล่ละหา เอาให้เรื่องยังก็คือว่าไปน้ำกันอยู่บ้านแล้วว่าเช่นอะเมื่อกเข้าใจนลำเขานะมามันอก่อนตอนนั้นมีแต่ว่าหายมาใส่กันจะคงดีแน่ดิขึ้นมจากคงามคิดเห็นแล้วก็งอะไรว่าคุณไปอยู่น้ำกันดีๆอยู่อยู่กันดีๆอยู่เนาะแล้ว่าอะไรคือพินไปเลี้ยวกันเพราะว่าเขาไปเขามาเขาพาดไปพาดมาเขาแบบมันมาแหวะเขานะคือมันมาแวะนี่คือแบบมันเป็นแบบนดีแล้วก็จะมาแวะคอยมีเรื่องจะมาแวะเออมาปรึกษา เราก็มาหาจะเชื huh. she tai, she she ่อเราตั้งแต่เขาไปไล่มันก็ายมันกกลายแ่กายไปกายมาเราไปเรียกมนมีเรื่องแล้วมามาปรึกษามีเรื่องมาปรึกษาบัตนี้เนาะเออแล้วว่าเขาแล้วว่าว่าเออว่ามีอยากจะคอยว่าคอยว่ากันนล้วคยว่าเสียมินนินนี่เราก็เลยเกินหน่อยมันได้ยุ่งกันแล้วคุณนี่เพื่นที่บักบอกว่าพังพ่วงสองพายด้วยอยเท่ากันยีนดีกันมากที่เป็นมาหัวเน่าทีนะมากระแทกจีเลยเขาเชื่อมีก็จะมาแทรกเลหน่อยหน่อยแต่ว่าบัดนี้น่ะคือ ข้าวผู้ยุติจุดผสมของทางเพิ่นนะคืออยากให้ทั้งพลผู้ใหญ,ญ่ทางนี้ไปขั้นมาไปนี่คือทางเจ้าเร่ไปน้ำนเป็นบอนี่ขั้นบันลูกหลานให้ไปสู้พวกกระไบ<อ>ตอนนี้เราจะให้ไปเราเอาอย่าเอาการจะตั้งไปคนเราเสียไปไบบใดสู้พวกได้แต่ไม่ได้แต่งกันไม่ได้ขอได้แต่งผู้ใหญ่ไปไม่หลับไปบ่ได้ต้องมียี่มีโอเขาจะไปน้ำอัาสมบูรณ์คือเอาไปน้าจะไปได้ฐานะแบบใดฐานะแบบใดดิเล้วก็บอว่าเขาไม่ได้ขคไม่ได้แต่ง ไอ้นี่เนี่ยตัวที่ปตาว่ามันมันแยะเนาะการจะตั้งข้าไปเออบอกายตอนทุกเจ้าถูกต้องปองดองยังบริหารงานจะตั้งบัดยามีอันเรื่องยังมาผัดยังหอดเิืนแล้วิ่นกระทามขึ้นทะเลตอนทึงเจ้าอยู่องนำกันยังบริหารผู้นปว่าิืนชิ้ไหมนู่นไหมนี่ฮห้หลายเรื่องเนาะ พ่อยู่เจ้าอยู่เจ้าในพวกแปลงบ้านแปลงเงือนในเสียที่เที่ยวบ้านในยังตัวอีกมักแป่นี้กพราะว่ามันเป็นเรื่องแบบนี้เนาะเพราะว่าทั้งนั้นบม่ได้มาคอยอีเนาะแมนกคออีลีนานั่นก็ด้ใ่แล้วนนี้ก็คือไนก็คือการยห้พลาดิงหอด้ยทเนาะแมนนยก็ไปให้พลาดพิงอด้ยกไข่ก็ปล่อยเดี๋ยวมีส่วนเกี่ยวอแมน ว่านังแต่เนี่ยตังความเขาความฝ่ายครอบผัวว่าให้ให้ว่าให้นังแต่เนี่ยต้ากับครอัวคนก็ได้บอกคนก็ได้เคยบอกแบบนั้นความมีว่าให้ลูกหลานเขาหากันแล้วลูกเลยถุกเจ้าได้อยู่น้ำกันแล้วเท่าไรก็ดีและยังนองเล็กองลงไปจุดใหญ่ดีน้องไรยย้ำให้มาเด็กเจ้าข่าวแต่พี่ได้ยินเสียงคอยาะว่ักแต่เรายืมรถคอยไปยืมรถก็ไปแล้วว่าเราไปเราโทรถามร้านแล้วเป็นังไรเคลียร์กับตกลงกันดีแล้วบ่คนก็แบบคอยว่าแบบนี้ยินดีเออคนได้บ้า ป้าเด้อแต่เด้อนนนี่คพบอกคป้าบอต่คุยกันครั้นี้นะพ่อคได้บาอเนาะ่าข้าใจเออมีแต่นครังนกข้าใจพีชขอค่ในไลันป้าพอได้เคยบอกคอยบ้าว่ามีแต่ว่าให้คืนหากันคันว่าสุป้ากันนี่สินสม่นสิแยกเป็นสส่วนคันสมป้ากันเป็นขายละขาสิก้าผ่านกันต่มันไม่มีมองอยู่ได้แับนี้แต่ว่าดินท่านั้นมันไม่สมุนะไม่สม้อันนี้คือสมมตินะสมสมุูรเออไม่สมบูรงเนาะ สมมุิว่านั่งแต่กับพลายเนี่ยปลากันมันต้องแยกมาเป็นสหกรณ์สมุนบอกสมมุิเนาะแต่ไม่ได้สมมุิว่าลูกหลานเนี่ยไปพวกกบกมวิดการคืนหากันอะไรสิบุ้งยูคอยได้น้ำไหลาไม่เป็นทางเราก็ได้คนก็ได้เคยมาให้ลูกให้หลานปลากันแต่ว่าลากเล่นในดินตอนนั้นระขายบ่ได้แบงบ่ได้นะบบดล่ดีแล้วประหยัดไว้เลยก็นเนี่ยนึ่งก็จะอยู่รุ่กันมาหลายปีแล้วเนาะมันก็ชี แต่ขีรถคอยอีกไปลูกหลานมายืมก็ต้องให้เนาะก็ต้องให้พ่อไม่ยืมรถไทยพ่อก็ให้ไปไปหาลูกปดาวก็บินโดดก็รถคอยไปเพราะว่ามันคันงามก็ว่าคันอนาง่ายให้ไปพอได้แก้ให้ลูกหลานอยอะก็ว่าก็คอยที่พ่อทางขับมันโบแมนลูกหลานยืมเนาะนี่ก็คือบ่อาก้พ่อพ่อเมืองเราได้เข้าใจยุ่งเหยิงหมดแล้วนี่ลูกหลานยืมเนาะอ่าให้เลยแต่นอนน้ำคอยเมื่อคืนด้วยนั่งนังน้องเราสองคนอ่นาะ พอใจเลยสรนองพอใจใจกับว่หู้พาิ้งส่ไว้เพรว่าน้องมีปัญหาย่างนั่นจะมาเป็นน้ำลุ่มเมื่อกระดูกลานไอ้ป้าค่ยโยนแย่ให้ลูกหลานปลาค่้วแการกรจะกันเดนอไรแล้ก็ดีขอบกับยองลูกาไดอาน้องอี่ลองิคีวาที่ดน้องไวก็ดีน้องแตกก็ดีแต่ว่าพิตรงที่ว่าไป เลยมีหูมีหอยน่งกินเหล้ากินเบียร์นั่งผู้บบาผู้แพ้วจักผู้เบาหรือว่ามูกับพระจกักไรแต่ผัวบัวเชื้อแล้วว่าผู้บัวมูเถนะแต่ถ่ายลายฮีดลายคล้งมานมันยากกับบอตา้าก็เห็นหลายเ e a อยู่ที่ว่า fc เพิ่นว่าเป็นยังดูเมืองเราคือว่าฮอ้ h ว่าโอ้โงนู่นนี่นั่นยากทั้งทีคนหักกันอยู่คือโอยู่น้ำกันนูนี่นั่นรดนับนโได้พี่้องเนาะ ผู้บ uh, huh ่าวผู้สาวก็นี่ง่ายอยู่แต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นบ่ได้เนาะใหญ่เพิ่นมันบ่มีโมเมนแนวนะอีกกพองเดิมว่าในใจนี่ก็ฮอดอยากให้เนดองอัน10 0 0 0นกีพนแหบ่ตะเนาะอาอ้าตะกี้าาแม่แล้วว่าดองบ่ได้หลายแนนี่ได๋กดองทําแม่เท่าไหร่อ้าดอง2 5 0 0 0ลจให้เลย1,000บาทเอออ่าแต่้าว ซากปีตะกี้ทาแม่คารองหกสิบพันกิอทแม่น้ำเอนหกสิบพันกีลือเดี๋ยวนี้คนนั้นคือมือนี้บุได้ิบามีอะไรพูดว่าเอเออารองข้าวกี้นะกับปูตะกี้อันนี่นะเงินกี่ท่านในโถงหาิพันี่ได้มียคนหนึ่งเลยพี่น้องยมีอคนหนึ่งเลยว่ทังหลายนี่พี่วตะกี้มันมันเดี๋ยวนี้พ่พอเดี๋ยวนี้ใส่เงิน เงินเงินเงินน้อยเนาะเพราะว่าจักเมนผู้ใดตั้งฮีตั้งครองขึ้นมาบ่มีไผจักมีแต่ว่ารุ่นต่อรุ่นอ่ารุ่นต่อรุ่นไปเรื่อยเลยเมื่อหาเงินได้ออกจากวันจากเพือนได้แล้วก็ไปกี่ตาทอืมใส่งินมามันอ่าวอายากพี่้องเรื่องนี้ดคือน้องไรน์น้องไรบอต้ากับยองน้องไรนี่ดีอ่า เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงน้องเลี้ยงนงแมนยู่อะน้องไรโบได้อ่าบโบได้ไหวโบได้เตงบบได้ขอแต่ก่อยู่น้ำลูกน้ำเมียด้วยความหักแพงเนาะอ่าตั้งสามสี่ปีทีนะกับโบได้เคยอ่าตบลูกตีเมียกับโบได้เคยมีเรื่องมีเล้าอ่ากับโบได้เคยมีประวัตินเสียนเสอ่ากับโได้เคยมีประวัติลินเสียพันเสาวดีน้องไรน้องเตนี่กะ ดีอเลี้ยงน้องเลี้ยงงากับลูกกับบัวจนใหญ่ทีนะโอเมนี่แต่ว่าคอเสียก็คือจะว่าเป็นคือน้องไร้ว้าหรือก็คือไปแล้วมีผู้บอกผู้บ่าวนางเหลากินเบียร์ต้องกันทีนะคอเสียเนาะบัดนี้อ่าควบอันนี้เอาเอาควมส่วนตัวบอต้า้วนะจากที่ยังบ่ได้ไปถามทางโอเมน้องไรจากที่ได้พังเลยซื้อกจากได้พังน้องแต่ว่าฉุดนี่คือ แม่น้องไรน้องอยากให้น้องแต่เสียหมูเสียงัวอเนะจำมีจำคลองเลยกระแตงขันหาบอกตาว่าตัวนี้นี่มันมันมันบูอยากมันบูอยากถื้ปันได้เห็นไะเพราะว่าสีสีเอาง้วน้ำน้องแตชสีเอาหมูน้ำน้องแตเรืวยใช่ไหมน้องแต่แต่แงขันหาไปคอขม่าไปอขามาหน่อ่าเรื่องยังเดี๋ยนะแต่ว่าพิษรูปพิษผัวก็เออแตง ขมาอ่าแ่งขันหาไปขมาลูกพัวนี่ก็โอเคแล้วแต่ว่าบูถึงทันมีงัวมีอย่างมีหมูก็ได้ตีทีนะอ่าแต่ว่าตัวตัวมีหมูมีง้วมีอย่างมันนักเนาะมันนักอยู่แต่ว่าเออพี่ลูกพิดพัวอะไรแต่งขันหาขมาขอโทษลูกขอโทษพัวนะเออเหตุผลนี่นะที่พังขึ้นพี่น้องเนาะคือเดี๋ยวนี้ชื่อดอกพี่น้องที่บอตาแบบว่าเฮ้ อ่าน้องเตะคือคือทีได้เสียหี่เสียคล้องให้ทั้งน้องไล่ทีนะอ่าแต่ว่าอันนี้ก็ได้ยินจากน้องเตะใช่ไดมบอต่ายังไม่ได้ไปถามยังไม่ได้นี่ยังไม่ได้อ่าจังใดๆน้องน้องท่านนเอยที่ว่าโอ้ยกูจักกูชังว่าไปก่อนแต่ทีที่ว่าไปนี้ว่าตามที่ถามน้องเตะน้องล้วก็จากที่เบิ่งในคลิปคืออันน้าสาวน้องเตะบอยบอยอยากให้ฮอดเท่าฮอดแก่ก็คือตอนตอนเขาเจ้าอ่าเอากันเนาะหรือว่า อ่าอยู่รวมกันบัดบนในหอดเถาหอดแกบนในมีเถาแกไปไหวไปขอสี่นะบัดมีเลือกมีเล่าที่เชี่ยวพึ่นไปว่าไปว่าไปนั่งพังกันนะไรนะคือเหตุผลของเราเนาะอ่ามันมันมันแต่เมยนความเราว่าตอนที่เจ้าอยู่รวมกันที่เจ้ากูบนมีเถวแกไปว้าเาด้อ่าก็มีแต่ต้ลรุงกับปีกับน้องว่าว่ากันเองนี่แหละนี่เนาะออันนี้คือความผิดแล้วเนาะ มีแต<อ>่ Bla, totally. นั่นแหละพี่น้องเอยประมาณนี้เนาะมีแต่ว่าถ่ารุ่นเบิงว่าชิด้องเอ่ยกันยังไงแต่ว่าบอต้านี่อยากให้ขึ้นดีกันคือเจ้าเพื่อนเพื่อนกระสางให้น้ำกันดินเพื่อนกระซื้อให้ยูให้ใส่กันน้ำกันทีนะแต่ว่าป้าห่างกันขึ้นมาหน้อยทีได้มีการวิแบ่งหรือเอาไปเอามาผู้ใหญ่เพื่อนเก็ดอายัดไว้เนาะบ่อหายภัยให้สะพานบุญอุป็นสะพานบุญให้ยึดไว้เนี่ยมีบ่นอยู่บ่นเช่าได้พี่น้องเอยอ่ายาก มันกันแนนี้แหละอ่ะโอเคชาพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็อ่าที่ได้ขอโทษจบคลิปก่อนพี่น้องเนาะหากว่าบ่บพิพาทประการใดค่ะขอโทษขออภัยนำความเมตพี่น้องเก็บซีมศึกู่สุขอนเนาะทางฝั่งลาวฝั่งไทยต่าง,างประเทศนำพี่น้องเลยว่าลายความคิดความเห็นเนาะอ่าก็บพวกท่บว่ากันอ่ากูไดก็บบริยูในเหตุการณ์เนาะบางคนก็ได้มาเลยเนาะเอาแต่พอก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ไปจันเอากอนเดินทางอ่าโตเนาะเอาสบายดีสดีเดิดดสบายดีน้องอ่าบายบายพุดพอพุไปแล้วเต็มรถทั้งนั้นก็ได้พุด